7 จังหวัดชายแดนกัมพูชานะครับพอดูสถานการณ์แล้ว ทุกคนทางสพฐและก็ ทุกหน่วยก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กนะครับ ซึ่งเรามีโรงเรียนที่อยู่ที่แนวชายแดนเนี่ยนะครับ7 จังหวัดเนี่ยถึง 416 โรงเรียนนะครับ 416 โรงเรียนเนี่ยเราได้วันนี้ผมได้มอบให้สำนักอำนวยการนี่จำแนกเป็นสีเลยถ้ากลุ่มสีแดงคือที่อยู่ติดแนวตะเข็บชายแดนนะครับเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็โรงเรียนที่มีหลุมหลบภัยแล้วเนี่ยมีอยู่จำนวน 160 แห่ง มีหลุมหลบภัยที่มีความปลอดภัยนะครับ และพบว่ายังมีที่ยังไม่มีหลุมหลบภัยอยู่ถึง 230 แห่งอันนี้ยังไม่มีนะครับก็ต้องเร่งประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องมา จัดหาจัดสร้างให้เด็กนะครับ แต่ที่สำคัญคือตอนนี้เราได้รับรายงานว่าสถานศึกษาทั้งหมดเนี่ย ได้ซ้อมแผนเผชิญเหตุซึ่งผมเน้นย้ำไปแล้วว่าถ้าโรงเรียนที่อยู่ใกล้ ที่สุดเนี่ยเป็นกลุ่มสีแดงเนี่ยจะต้องซ้อมอย่างเข้มข้น จะต้องมีผู้รับผิดชอบ จะต้องมีการวางแผนการอพยพเคลื่อนย้ายเด็กอย่างไงให้รวดเร็วที่สุดเกิดเหตุปั๊บมีสัญญาณเตือนจะเคลื่อนตัวยังไง น่าจะอยู่ในหลุมหลบภัยอย่างไงให้เด็กปลอดภัย พอสถานการณ์ดีขึ้นจะเคลื่อนออกจากหลุมหลบภัยแบบไหนนะครับมีหัวหน้าห้องนำมีรองหัวหน้าห้องคอยเช็คมีครูคอยติดตามตรวจสอบนะครับวันนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นระดับที่1ของการประชุมนะครับ